สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Mon Moniix นะครับวันนี้เราก็ยังคงอยู่กันในเกม DraonRaja นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปทำ quest ลับสีทองนะครับซึ่ง ที่ผมทำสำเร็จเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับไม่กี่ชั่วโมงก็ทำจนสำเร็จแล้วครับ quest นี้ก็มีชื่อว่าบาปบริสุทธิ์นะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับขั้นแรกเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยว้าไปที่เมืองเมืองนี้ครับ จังหวัดเอฮิเมะนะครับจะอยู่ด้านบนสุดเนี่ยของแผนที่โลกนะครับ ก็ว้าไปกันเลยครับ ตอนที่ผมทำ quest นี้เนี่ยครับก็เป็นช่วงกลางวันนะครับ ก็ในเวลาในเกมก็จะประมาณ 10 โมงนะครับก็จะเจอ NPC ตัวนี้ครับเป็นตำรวจนะครับอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ คุณตำรวจเนี่ยจะยืนอยู่กับ NPC คนชื่อไอโกะนะครับก็ให้เราเดินไปคุยกับตำรวจที่ขึ้น quest นะครับ ทั้งคู่เนี่ยก็จะมีบทสนทนาคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแฟนของไอโกะนะครับแล้วก็ น้องไอโกะเนี่ยก็จะขอตัวจากคุณตำรวจไปก่อนนะครับเพื่อไปหาแฟน ต่อมานะครับให้เพื่อนๆวิ่งมาทางด้านขวานะครับก็จะเจอไอโกะเนี่ยกำลังวิ่งมาหาแฟนของเธอนะครับซึ่งแฟนของเธอเนี่ยชื่อว่าเรียวสุเกะนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับที่ NPC ขึ้นมาเนี่ยให้เพื่อนๆกดคุยกับเรียวสุเกะนะครับ บทสนทนาของทั้งคู่นะครับก็เรียวสุเกะเนี่ยมันหึงไอโกะนะครับมันอยากให้เรียวสุเกะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่อยากให้ไอโกะเนี่ยอยู่แต่ในบ้านนะครับไม่ให้ออกมาคุยกับคนอื่นนะครับ เมื่อคุยกันเสร็จนะครับก็จะมี NPC อีกตัวเนี่ยปรากฏขึ้นมานะครับก็ให้เราทำการคุยกับเขานะครับ บทสนทนาก็จะเป็นเรื่องทั่วๆไปนะครับ ก็ไอหมอนี่น่าจะเป็นอีกคนนึงครับที่แอบชอบไอโกะนะครับ เรียวสุเกะเนี่ยมันก็จะ ตัดบทนะครับแล้วก็ชวนไอโกะเนี่ยกลับบ้านนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่บ้านของไอโกะนะครับซึ่งเวลาที่ผมมาเนี่ยก็จะเป็นเวลา 14.00 ในเกมนะครับเราก็จะเจอกลุ่ม NPC เนี่ยยืนอยู่ข้างหน้านะครับ ให้ทำการเดินเข้าไปคุยกับเรียวสุเกะนะครับเรียวสุเกะเนี่ยมันก็กำลังเสียใจอยู่นะครับ ก็เหตุผลก็เพราะว่ามันทะเลาะกับไอโกะนะครับแล้วก็ไอโกะเนี่ยไม่ให้เข้าไปข้างในบ้านนะครับ ตำรวจมาก็ปลอบเรียวสุเกะนะครับบอกว่าไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวก็คงเปิดประตูออกมาเองนะครับ แล้วตำรวจมันก็จะวิ่งหนีไปนะครับให้เราคุยกับ NPC คนนี้นะครับ คนที่เดินผ่านไปมาครับ เขาก็จะบอกว่าเรียวสุเกะกับไอโกะเนี่ยทะเลาะกันบ่อยมากครับแล้วไอ้เจ้าเรียวสุเกะเนี่ยมันก็ชอบตบตีของไอโกะนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆวิ่งไปทางด้านหลังของบ้านของไอโกะเนี่ยครับ เราก็จะเจอกับตำรวจนะครับให้เราทำการคุยกับเขาครับ ตำรวจก็จะบอกนะครับว่าเห็นไอโกะเนี่ยนอนสลบอยู่ที่พื้นนะครับผ่านช่องทางหน้าต่างครับ เมื่อคุยเสร็จนะครับก็ให้วิ่งตามตำรวจไปนะครับตอนนี้เราก็จะสามารถเข้าไปในบ้านของไอโกะได้แล้วครับ ให้ทำการกดเข้าไปในบ้านเลยครับ เมื่อเข้ามาในบ้านนะครับ เราจะต้องช่วยตำรวจเนี่ยสืบสวนคดีนะครับโดยการ ให้เรากดคุยกับ ไอ้เจ้าสามเหลี่ยมนะครับสีขาวเนี่ยจะเป็นการตรวจดู พยานหลักฐานนะครับแล้วก็ สิ่งของต่างๆที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับรวมไปถึงร่างกายของไอโกะด้วยครับ ก็ให้เพื่อนๆสำรวจโดยรอบนะครับแล้วก็คุยให้ทุกจุดนะครับ แล้วมันก็จะขึ้น quest เนี่ยเด้งขึ้นมาที่เจ้าตำรวจคนนี้นะครับก็ให้เราเข้าไปคุยกับเขาครับ ตำรวจเขาก็จะสรุปนะครับว่าไอโกะเนี่ยกินยาเกินขนาดนะครับเธอยังไม่ตายนะครับก็ให้รีบทำการนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับเรียวสุเกะก็จะพาตัวไอโกะเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ตำรวจเนี่ยจะให้เราช่วยสืบคดีต่อนะครับโดยการ ที่เราเนี่ยสำรวจให้ทั่วบริเวณภายในบ้านหลังนี้นะครับ โดยในการสำรวจครั้งนี้นะครับบางจุดเนี่ยมันจะมีมินิเกมให้เราเล่นนะครับ ซึ่งเราต้องทำการ ค้นหาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า จะครบทุกจุดนะครับแล้วก็จะมี quest เด้งที่ตำรวจนะครับอันนี้ก็เป็นมินิเกมนะครับเรียงภาพนะครับมันจะมีเรียงภาพมีจับผิดภาพ มีจับคู่ภาพนะครับพวกนี้ ก็ต้องทำให้ครบทุกอันครับ เมื่อคุยกับตำรวจนะครับเขาก็จะมี คำตอบให้เราเลือกนะครับก็คำตอบมันก็อยู่ในตอนที่เราค้นหาเบาะแสนะครับก็ให้เลือกเป็น ข้อดีไปครับข้าวหน้าปลาที่มียานอนหลับผสมอยู่นะครับ จากนั้นก็ให้เราคุยกับคุณตำรวจอีกรอบนึงนะครับ ไดสุเกะเนี่ยก็จะเข้ามาสนทนาด้วยนะครับแต่ความสำคัญของบทสนทนานี้ก็คือนะครับเรา เจอยานอนหลับที่ผสมอยู่ใน ปลากระพงนะครับที่ไอโกะกินนะครับแล้วตำรวจเนี่ยก็ชี้เป้านะครับว่าเป็นเรียวสุเกะเนี่ยที่เป็นคนวางยาไอโกะนะครับเรียวสุเกะเนี่ยมันก็เถียงนะครับบอกว่าวันนี้มันไม่ได้ทำข้าวหน้าปลากระพงเนี่ยให้ไอโกะกินนะครับไม่เชื่อก็ให้ไปถามที่ขับได้นะครับ เมื่อจบบทสนทนานะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องไปที่ขับที่เรียวสุเกะเนี่ยมาทำงานอยู่นะครับ ก็ออกประตูตามตำรวจไปเลยครับ ขับของเรียวสุเกะเนี่ยมันก็ จะอยู่ด้านบนสุดของแมปนะครับตรงบริเวณที่ชี้นะครับก็เป็นพิกัด 70315 นะครับก็ให้เราทำการเข้าไปในขับเลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับเราก็ต้องไปคุยกับคุณตำรวจนะครับซึ่งเขารออยู่ข้างในครับ คุณตำรวจเนี่ยเขาก็จะไว้วานเราเนี่ยให้ไปตรวจสอบสอบถามคนในคลับนะครับ ซึ่งมีอยู่ 4 คนนะครับก็ให้เราทำการเดินคุยกับทุกคนครับ แต่ละคนเขาจะบอกมาเหตุผลเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ เรื่องเรียวสุเกะนะครับ ก็ให้ไปคุยกับคนตรงประตูทางออกนะครับ ซึ่งเป็นยามนะครับ เขาจะบอกว่าเขาเห็นเรียวสุเกะเนี่ยออกไปข้างหลังนะครับ ก็ให้ทำการ ออกประตูหลังตามออกไปนะครับ เพื่อสืบค้นข้อมูลต่อนะครับ พอออกมาเนี่ยเพื่อนเปิดตาทิพย์นะครับ เราก็จะพบกับ รอยเท้าของผู้ต้องสงสัยนะครับให้เราทำการเดินตามรอยเท้าไปครับ เดินตามรอยเท้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมาสุดทางที่กลับมาที่บ้านของไอโกะนะครับ เดินมาที่หน้าบ้านนะครับ แล้วก็คุยกับ NPC ตัวนี้ครับเจ้าหมอเนี่ยมันก็จะยอมรับนะครับ ว่ามันแอบมีใจให้ไอโกะนะครับ แต่มันเนี่ย ปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับ ว่ามันเนี่ยไม่ได้เป็นคนวางยานอนหลับไอโกะนะครับ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเข้าไปในบ้านเนี่ยเพื่อทำการสืบค้นข้อมูลต่อนะครับ เข้ามาในบ้านนะครับ เราก็ทำการ คุยตามจุดต่างๆนะครับ เพื่อสืบค้นข้อมูลนะครับ จนกว่า มี quest ขึ้นที่ตำรวจนะครับ ให้เราไปกลับไปคุยกับเขานะครับ เมื่อคุยกับคุณตำรวจเนี่ยเราจะต้องเล่นมินิเกมให้ผ่านนะครับ ซึ่งมันเล่นโคตรยากครับ เราต้องเดาใจเนี่ยเกมเนี่ยมันจะให้ รูปอาหารมา8ชนิด ซึ่งเราต้องเลือกให้ ถูกต้องนะครับ แล้วก็อันดับเนี่ยต้องเรียงกันด้วยนะครับ ผมก็ใช้เวลาเล่นอยู่พักหนึ่งนะครับ กว่าจะผ่าน challenge นี้ได้นะครับ พยายามทำ challenge ให้ผ่านนะครับ เราถึงจะคุยกับคุณตำรวจต่อได้นะครับ เมื่อกดคุยเนี่ยมันจะมีคำตอบมาให้เราเลือกเนี่ย4ข้อนะครับ ให้เพื่อนๆตอบข้อ 4 นะครับ ตำรวจเนี่ยเป็นคนเอาปลากระพงเนี่ยมาให้ไอโกะนะครับ ตอบคำถามเสร็จแล้วให้คุยกับตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ บทสนทนานี้ก็จะเป็น คุณตำรวจเนี่ยแอบหลงรักไอโกะนะครับ และเขาเนี่ยก็ซื้อไอ้เจ้าปลากระพงเนี่ยมาให้ไอโกะนะครับ แต่เมื่อมาถึงเนี่ยเขาก็พบว่าไอโกะเนี่ยเป็นลมไปแล้วนะครับอันนี้ก็เลือกตอบอันไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เราทำการเนี่ยออก จากบ้านตามตำรวจออกมานะครับ เมื่อออกมาเนี่ยให้เราคุยกับ NPC ตัวนี้ครับคนผ่านทางนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมันก็จะ บอกว่ามันเนี่ยสงสัยนะครับว่าไอ้ยากระปุกเดียวเนี่ยมันไม่สามารถทำให้ไอโกะเนี่ยสลบขนาดนั้นได้นะครับ เราเลยจำเป็นเนี่ยที่จะต้องไปค้นหาเนี่ยไอ้เจ้ายาอีกสักขวดนึงนะครับ ที่มันทำให้ไอโกะเนี่ยสลบสลายขนาดนั้นได้นะครับ ซึ่งให้เราเนี่ยไปคุยกับถังขยะที่อยู่ข้างบ้านนะครับ เมื่อมากดคุยกับถังขยะเนี่ยมันจะมีมินิเกมให้เราเล่นนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเล่นให้ผ่านด่านนะครับไอ้เจ้าเกมนี่มันก็เหมือนโปเกมอนในคอมสมัยก่อนนะครับ ถ้าใครเกิดทันเนี่ยคงจะเล่นถูกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ quest มันก็จะเด้งขึ้นมาที่ NPC คนผ่านทางนะครับให้เรากลับไปคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งครับ ไอ้เจ้าคนผ่านทางเนี่ยมันก็จะบอกเรานะครับว่า ไอเรียวสุเกะเนี่ยอาจจะเป็นคนวางยาไอโกะด้วยอีกคนนึงนะครับเพราะว่าเขาหึงที่ ไอโกะเนี่ยส่งสายตาให้กับเจ้า ตำรวจคนที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้นะครับ เขาพูดเสร็จเนี่ยเขาก็จะเดินจากไปนะครับให้เรากลับเข้าไปในบ้านนะครับ เมื่อเราเข้ามาในบ้านเนี่ยเราจะพบว่าเรียวสุเกะเนี่ยมันได้หนีไปแล้วนะครับ ให้เราทำการ เดินกลับออกมาที่นอกบ้านครับ ออกมาเนี่ยเกมจะตัดฉากนะครับ จะมีเสียงปืนดังขึ้นครับ แล้วเรียวสุเกะเนี่ยมันก็จะล้มลงนะครับให้เราไปคุยกับตำรวจคนนี้ครับ ตำรวจเนี่ยมันก็จะยิงตัวตายตามเรียวสุเกะไปคนหนึ่งนะครับ เอวาเนี่ยก็จะโทรเข้ามาหาเรานะครับบอกว่าสัญญาณชีพของทั้งคู่เนี่ยหายไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการจบ quest บาปบริสุทธิ์แล้วนะครับก็ปลดล็อกฉายานะครับแล้วเราก็ได้ quest เรื่องลับ สีทองมาอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้แต้มผมก็124แล้วนะครับก็ทยอยทำเรื่อยๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับขอคนละ1ไลค์1 Subscribe ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ